ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะที่จะมาเล่าเป็นกำลังใจให้คุณสำหรับคนที่กำลังจะ เคลียร์หัวหรืออยากทดลองใช้วิธีตาม DOR Framework นะครับ จริงๆแล้ววิธีนี้นะครับผมได้สอน คนแรกเลยก็คือแฟนผมเองนะครับ ซึ่ง เขานะครับเป็นคนขี้ลืมมากๆ ขี้ลืมแป๊บเดียวก็ลืมละ แต่เขาไม่ชอบจดวิธีเขาที่แก้ปัญหาของเขาคืออะไรรู้ไหมครับคนที่ขี้ลืมแล้วก็ไม่ชอบจด เขาก็จะใช้วิธีรีบทำ พอนึกอะไรออกปุ๊บเขารีบทำทันทีแต่สุดท้ายแล้วเขาลืมอะไรรู้ไหมครับเขาลืมสิ่งที่กำลังจะไปทำตอนนั้นน่ะ อย่างเช่นตอนนี้เขาจะต้องเดินไปทำอะไรบางอย่างแต่เขานึกได้ว่าต้องทำอีกอย่างเขาก็เลี้ยวไปทำอันนี้แล้วเขาก็ลืมไปทำอันนี้ ฮะซึ่งนี่แหละครับเป็นปัญหาที่เขาเจอนะฮะแล้วก็ปวดหัวกันทั้งบ้านนะฮะ ผมเลยเนี่ยแนะนำวิธีการ DOR นี่ให้เขา นะแต่เริ่มต้นเหมือนคนที่ไม่ค่อยถนัดในการวางแผนในการจดอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มต้นเขาแค่ ดัมอย่างเดียวจดอย่างเดียวจดอย่างเดียวแล้วก็จดไม่ได้ครบทุกครั้งนะแต่เขาก็จดเขาก็พยายามจดคือเขาได้แค่ดัมเลยดัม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 สุดท้ายผลลัพธ์เป็นไงรู้ไหมครับ งานดองอยู่ในดัมนั่นแหละเต็มไปหมดเลยอยู่ในแอปอะครับดองไว้เต็มไปหมดเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วเขากลับมาจัดการใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ฮะสุดท้ายแล้วเขาเลิกไปเลยเลิกทำไปเลยเลิกเข้าไปดูเลิกดัมเลิกเป็นเดือนๆเลยครับ <laughs> ตกลงมันเป็นกำลังใจไหมไม่รู้นะเรื่องนี้ <laughs> เขาเลิกไปเลยครับ สุดท้ายแต่สุดท้ายมีวันหนึ่งฮะ เขากังวลอยู่ๆเขาก็ เหมือนแสดงออกว่ามีความกังวลโดยที่ถามว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบเนี้ยเขาไม่รู้สาเหตุว่าเป็นกังวลเพราะอะไร ไม่ได้เป็นแค่วันเดียวนะก็เป็นมา หลายวันแต่มันก็เป็นหายหายเป็นหายแบบเหมือนคนกังวลโดยไร้ความ โดยไร้สาเหตุอะโดยไร้สาเหตุอยู่ๆก็กังวลเหมือนอยู่ๆก็ใจคอไม่ดีอยู่ๆก็กังวลอะไรแบบเนี้ยนะฮะ สุดท้ายแล้วเขาก็แบบเหมือนนึกได้มั้งว่าผมอะเคยบอกว่าวิธีเนี้ยมันช่วยลดความกังวล ที่จะคิดถึงงานเขาเลยมองว่าไอ้ความกังวลเนี้ยหรือมันเป็นที่งานที่เขาดองไว้ สุดท้ายเขาก็ไปนั่งจัดการเลย นั่ง organize เลย ผลลัพธ์คือความกังวลหายไปเลยนะฮะและหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่กังวลอีกเลยนะครับซึ่งเลยกลายเป็นว่าเขาอะ ต้องกลับมาทำทุกวันเพราะว่าเขาอะกลัวที่จะกังวล นะฮะแล้ว มันได้ผลจริงๆนะซึ่งตัวผมเองผมก็เคยเจอซึ่งก็จริงๆแล้วคอนเซปต์ของเรื่องนี้มันคือเคลียร์หัวเพื่อลดความกังวลใช่ไหมฮะคือผมก็เคยเจอ แต่ผมเจอเล็กๆน้อยๆเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ชอบจดอยู่แล้วผมเป็นMBTI สาย J ที่ชอบจดชอบวางแผนนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว แต่ก็ยังกังวลแต่เพราะว่าไอ้ความเป็นสาย J มันเลย กังวลเยอะฟุ้งซ่านเยอะคิดเยอะเรื่องที่ต้องทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความกังวลเยอะๆๆนะฮะไปด้วยนะฮะต่อให้จดก็เถอะแต่ว่ามันถ้ามันจดไม่ได้เคลียร์หัวด้วยตาม หลักการ DOR เนี่ย มันก็ผุด ดังนั้นผมก็เคยกังวล แต่พอผมมาจดนี่แหละมันเลยหาย ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่เขาเจอเลย แต่ของเขาเจอจากการที่เขาเอาไปดองดองดองไว้นะฮะ ดังนั้น สุดท้ายนะครับ เขาก็กลับมาทำได้ 100% นะฮะ ก็มีหลุดนั่นแหละครับ เพราะคนเราปกติมันก็ต้องหลุด ผมเองก็หลุดนะ อย่างเช่นรีวิวต้องรีวิววันเนี้ย weekly review ต้องรีวิวอาทิตย์เนี้ย แต่อาทิตย์นี้แบบไม่ว่างเลย ก็กดข้ามไปได้นะฮะ แต่อย่าข้ามไปไกล เพราะข้ามไปไกลเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาอีกนะฮะ อย่างเนี้ย หรือวันเนี้ยผมจริงๆจะต้องมา daily review แต่แบบวันนี้เหนื่อยแล้ว ไปรีวิวตอนเช้ามันก็ได้ แต่ถ้าผมเคยลองสัก 2 วันเนี่ย เอาละมีความกังวลแล้วแบบไร้สาเหตุเลย แล้วก็จะเริ่มแบบ เครียดๆไม่ค่อยอยากเข้ามาเช็คแอป ClickUp เพื่อมาดูว่าที่เราโน้ตไว้มีอะไร นะฮะ ซึ่งเป็นปกตินะฮะ แต่ถ้าคุณทำจนชินเลย นะฮะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ว่ามันดีมากๆ มันจะไม่มีเรื่องมาผุดกวนใจเรื่องความกังวลโดยไร้สาเหตุอะไรพวกนี้เลยนะฮะ ดังนั้นนะฮะ เริ่มดูลองดู แล้วก็ล้มได้หยุดได้นะครับ แต่อย่าเลิกนะฮะ หรือไม่คุณพยายามจะเลิก แล้วถ้าคุณเจอความกังวลแบบไร้สาเหตุ ดังนั้นคุณก็กลับมาทำนะฮะ เดี๋ยวมันก็หายไป แล้วทีนี้มันก็ชีวิตคุณก็จะ สบายขึ้นเยอะเลยฮะ นะครับ